สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหุ้นจีนรอบเช้าระบายแนวทางวันพฤหัสวันที่สิบสามเดือนสิบเอ็ดจากพฤศจิกายนสองห้าหกแปดจ้า แนวทางหุ้นจีนของที่สิบสอง แนวทางรอบเช้าจะเด่นสองกับหนึ่ง ผลรอบเช้า หก สี่สอง ห้าเก้า สี่สองเข่าโตเน้นจะได้โตกลับ สองสี่จ้า เข้ามาสี่สอง เด่นสองของเฮามาจ้า ล่างหาเก้านี่พลาดไปเนาะ มีสองเก้าหนึ่งเก้ามาหาเก้าสำหรับหาเก้าของเฮาตรงๆอยู่บ่ายมาออกเช้าจ้า สำหรับรอบบ่ายให้เด่นหากับสี่ผลรอบบ่ายศูนย์หกสองสามเก้าอ่าถือว่าพลาดไปเนาะมีหาเก้าสี่เก้าล่างมาสามเก้ารอบบ่ายโอ้โหนิดเดียว สำหรับแนวทางหุ้นจีนของเราที่สิบสองแนวทางเข่ารอบเช้าจากตัวเน้นสี่สองมาของเราได้สองสี่ เมื่อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้า สำหรับแนวทางหุ้นจีนเมื่อนี้รอบเช้าให้เด่นหากับสี่วิ่งลูดจ้ะ จับคู่เด่นหา ศูนย์ ห้า ห้าสาม ห้าเก้า ห้าสอง ห้าหก สำหรับเด่นสี่จะจับคู่สี่หก สี่เก้า ศูนย์ สี่ห้า สี่สามนี่ก็เด่นเด้อพี่น้องสี่สาม สี่สามสี่สองโต๊ะเก่าละค่ะเนาะสี่สอง มักสี่สามหลายกว่าสี่สองคือแต่คือได้จับสี่สองแล้วบัดนะ เลขกระจาย สำหรับรอบบ่ายเด่น เก้ากับแปดวิ่งลูดจ้ะ จับคู่เด่นเก้า ห้าเก้า ศูนย์เก้า สอง สาม เก้าหกสำหรับเด่นแปดจ้ะ แปดหกแปดสี่ แปดสอง แปดสามแปดห้า สำหรับโตเน้นของเฮาจะดาวอ่าหุ้นจีนมือนี่โตเน้นรอบบ่ายเน้นแปดสองแปดสามละกัน เด่นเก้าเน้นเก้าศูนย์กับเก้าห้า รอบเช้าจะเด่นสี่เน้นสี่เก้ากับสี่ศูนย์ เด่นห้ารอบเช้าจะเน้นห้าศูนย์ตามด้วยห้า สามละกัน สำหรับแนวทางของเฮามื้อนี้คอยมาปังๆเด้งๆตัวเน้นตัวเจาะเต็มๆเช้าบ่ายบนล่างละกันเนาะเปรียบเทียบกันเบิ่งจะสำหรับแนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณเราจะมีข่าวแล้วก็มีรุดจะให้วิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละกันเนาะมีตัวหมักคอยตามจับบ่มีตัวหมักอะ สามารถปล่อยผ่านได้จะขอให้เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันเนาะพี่น้องที่เขามารับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้จะเผื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่ลงหายจ้า แนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้าสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้ละกันจะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า